จากชัยชนะของวัฒนาช่างเหลาในสนามเลือกตั้งนายกอบจ.ขอนแก่น อาจทำให้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า และณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชน ต้องคิดหนัก หากยังตั้งเป้าหมายชัยชนะที่สนามอุดรธานีและอุบลราชธานี อย่างที่ทราบกันว่าพรรคประชาชนเคยประกาศลงสนามท้องถิ่นครั้งแรก ในการเลือกตั้งนายกอบจ.ราชบุรี แต่ประสบความพ่ายแพ้ทำให้การเลือกตั้งอบจ.อุดรธานีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ายสีส้มก็หวังจะเก็บชัยชนะเป็นครั้งแรกให้สำเร็จ ขณะที่วาระของสมาชิกสภาอบจ.และนายกอบจ.ที่เหลืออีกหลายจังหวัดจะครบการดำรงตำแหน่งในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกกต.ได้กำหนดปฏิทินการเลือกตั้ง โดยจะรับสมัครรับเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกำหนดวันเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะการเลือกตั้งนายกอบจ.ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดไม่รวมกรุงเทพมหานคร ปรากฏก่อนหน้านี้ มีนายกอบจ.ลาออกก่อนครบวาระ และโดนใบแดงรวม ยี่สิบเก้า จังหวัด ทำให้ขณะนี้เหลือเพียง สี่สิบเจ็ด จังหวัดที่ต้องเลือกตั้งครั้งใหม่ขณะเดียวกันในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีนายกอบจ.มีการลาออกก่อนครบวาระจำนวน ยี่สิบเจ็ด จังหวัด ไม่นับรวมจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดร้อยเอ็ด ที่นายกอบจ.คนเก่าโดนใบแดง และขณะนี้อยู่ระหว่างการหาเสียงเลือกตั้ง เก้า จังหวัดประกอบด้วย สุรินทร์ อุดรธานี เพชรบุรี นครศรีธรรมราช กำแพงเพชร ตาก อุบลราชธานี เพชรบูรณ์ และอุตรดิตถ์ และหากนับเฉพาะสนามอบจ.ที่เลือกตั้งไปแล้วจำนวน สิบแปด จังหวัด ปรากฏว่าผู้สมัครนายกอบจ.สังกัดพรรคพลังประชาชน และที่เป็นสมาชิกพรรคส้ม ไม่เคยประสบชัยชนะแม้แต่สนามเดียว ส่วนพรรคเพื่อไทยส่งผู้สมัครนายกอบจ.สามจังหวัดคือพะเยา ยโสธร และสุโขทัย โดยสามารถคว้าชัยทุกสนาม ยกเว้นปทุมธานี ที่ชนะแต่โดนใบเหลือง และเมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ก็กลับมาพ่ายแพ้ โดยผู้คว้าชัยชนะใน สิบแปด สนามส่วนใหญ่เป็นอดีตนายกอบจ.ที่มาจากกลุ่มบ้านใหญ่ และนายกอบจ.หน้าใหม่ก็มาจากบ้านใหญ่เช่นกัน ล่าสุดการเลือกตั้งนายกอบจ.สุโขทัยก็เป็นมนูพุกประเสริฐ พี่ชายอนงวรรณเทพสุทิน จากพรรคเพื่อไทยกวาดไป หนึ่งแสนสี่หมื่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คะแนน เอาชนะช่างมนวสิทธินภัสกิตตินันพานิชสมาชิกพรรคประชาชนได้ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสอง คะแนน อย่างไรก็ตามช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.อีก เก้า จังหวัด โดยพรรคประชาชนส่งผู้สมัครลงสนาม สอง จังหวัดที่อุดรธานี ซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน และอุบลราชธานีจะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม และหากโฟกัสไปที่สนามอุดรธานีที่ชื่อของคณิสรคูริรัง ตัวแทนจากพรรคประชาชนยังเป็นรองตัวแทนจากพรรคเพื่อไทย อย่างสราวุธเพชรพนมพร ส่วนสนามอบจ.อุบลราชธานีก็เป็นการกันตินัน อดีตนายกอบจ.จะลงสนามป้องกันแชมป์ โดยมีผู้ท้าชิงคือเสี่ยน้อย สิทธิพล เลาหวานิช จากพรรคประชาชน ดังนั้นหลายฝ่ายกำลังจับตาว่าพรรคประชาชนในสมรภูมินายกอบจ.อุบลราชธานีและอบจ.อุดรธานีจะได้รับชัยชนะเป็นครั้งแรกหรือไม่ เมื่อนักการเมืองท้องถิ่นแบบฉบับบ้านใหญ่ ยังคงเป็นด่านโหดสุดหินให้กับขั้วสีส้มอย่างแน่นอน